คือเขาจะมีน้ำข้นกับน้ำใสทุกคนขาซึ่งแบบคือมันเป็นรสชาติแบบ ทุกคนดูสิ อุกๆเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะทุกคน คือคิดถึงร้านนี้มาก ทุกคนคะเทปเนี่ยตลกมากนะคะจริงๆอันนี้เป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มแล้วปรากฏว่าไอ้แคลร์ก็คือทักพี่แม็กก็คือพี่ชายนะคะว่าหิวไหมทุกคนพูดพร้อมกันว่าหิวที่สำคัญเทปนี้นะคะทุกคนยายของดิฉันยาย <laughs> หิวไปด้วยกันอยู่ๆมันก็อยากกินของแซ่บก็เลยนึกถึงร้านหนึ่งซึ่งแบบไม่ได้กินนานมากแล้วค่ะทุกคนค่ะไม่ได้กินเกือบ 2-3 ปีได้แล้วอะก็คือร้านจิ้มจุ่มกระดังงาที่คลอง 6ซึ่งจากบ้านไอแคลร์มาถึงคลอง 6เนี่ยใช้เวลา 40 นาทีด้วยความที่มันอยากกินมากมันไม่ไหวอะก็เลยต้องมาถึงที่ร้านนะตอนนี้ค่ะซึ่งเทปนี้นะคะจะพามาดูว่าทำไมเอแคลร์ถึงต้องยอมนั่งรถมาไกลขนาดนี้เพื่อมากินในเวลานี้ติดตามมาให้ดีค่ะโอ้มาเสิร์ฟแล้วนะคะ เวลาเสิร์ฟเนี่ยนอกจากพวกหมูหมากาไก่นะคะทุกคนขาก็จะมาแบบเป็นถ้วยแต่แบบว่ามันจะมีแบบเสน่ห์บางอย่างทุกคนที่แบบคือเขาจะมีน้ำข้นกับน้ำใสทุกคนขาซึ่งแบบที่มันต่างจากร้านอื่นนะเวลากินนะปกติเวลาเราไปกินจิ้มจุ่มใช่ปะน้ำซุปที่มันมามันก็จะเป็นน้ำที่แบบใส่เครื่องเทศต่างๆขิงข่าหยีแต่ก็ว่าไปก็รสชาติประมาณหนึ่งแค่แบบเป็นจืดๆให้พอได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่น้ำซุปของกระดังงาเนี่ยทุกคนคือมันเป็นรสชาติแบบ มันมีความแซ่บความซวงอยู่ในตัวของมันเองอ่ะเหมือนน้ำซุปเปอร์ตีนไก่อ่ะทุกคนเดี๋ยวแค่ขออนุญาตใส่ผักใส่หมูต่างๆนะคะแล้วให้กลับมาเจอกันค่ะ ระหว่างรอหม้อเดือดนะคะทุกคนค่ะอันนี้ต้องสั่งเลยปีกไก่ทอดแต่แบบเป็นไก่ทอดที่แบบถูกต้องอ่ะต้องกรอบแบบนี้เท่านั้นเนี่ยแล้วเวลากินนะ ดูควันดิ อร่อยมากคือจริงๆแล้วเนี่ยร้านเนี้ยหิ้วหวีเนี่ยคุยกันเลยว่าจะไม่รีวิวเพราะว่ากลัวคนมาเยอะนะแต่ว่าวันนี้มันไม่ไหวคือแบบต้องเล่าต้องพูดถึงอ่ะนึกออกปะอีดอกไว้ดูยายกูเยอะ มาเขาทำไมเราเนี่ย มาทำไมคะ
นั่งรถเล่น
ทุกคนดูสิ อุกๆเลยค่ะ ตายแล้วค่ะเดี๋ยวตอนคืนทุกคนเอ็นไก่ทอดมาแล้วนี่น่าอีทมาก หอมมากทุกคนอีดอกถูกต้องมากเอ็นไก่ทอดต้องแบบนี้นี่ กรุบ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 แล้วแต่กับแป้งที่มันกรอบๆอร่อยมาก เมนูนี้ก็ต้องสั่งนะคะไส้ตันทอดกระเทียมค่ะทุกคนน่าอีทมากดูสิ อันเนี้ย
ไม่สั่งไม่ได้นะอันเนี้ย
ไม่สั่งไม่ได้ทำไมพี่แม็กเล่าสิ
ชอบมากมาทุกครั้งสั่งประมาณ3-4 จานทุกครั้ง เป็นไงสวง
มันนะเนี่ย แล้วเกี่ยวข้าวอร่อยทุกคนกินข้าวตามนะ
หมูนำข้าวตามเหรอ
นี่ไม่ได้ไปจิ้มจุ่มเลยนะแค่หมูคืออร่อยมากเลยอ่ะ
นี่คือออเดิร์ฟ
นี่อันเนี้ยแหนมซี่โครงทอด ชิ้นจะเป็นแบบว่าชิ้นหั่นแบบพอดีคำมาแบบนี้นะคะทุกคน
ก็มาสตาร์ทหมดแล้วนี่
ใกล้ๆหน่อย ไม่เปรี้ยวกำลังดีนี่ดูชิ้นเลย ดูดิ ความมันความอะไรของมันอะได้เวลาของจิ้มจุ่มหมดแล้วนะคะทุกคนขานี่ตักแล้วนะคะตับเติบนะน้ำจิ้มของร้านนี้นะคะเขาจะมีเป็นน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวขอชิมแจ่วให้ดูก่อนนะ
จิ้มมะขาม
น้ำจิ้มมะขามเป็นโซนมะขามแบบหวานๆไม่ออกเปรี้ยว
อืม อืม
มีกลิ่นแบบหอมของพริกป่นเหมือนพริกป่นคั่วเองอะมันหอมมากเลยแล้วก็มีน้ำจิ้มไก่เอาไว้จิ้มกับของเคียงต่างๆนะคะ
ได้ๆปกติ
แล้วจริงๆเขาจะมีน้ำจิ้มอีกอย่างหนึ่งคือน้ำจิ้มสุกี้ทุกคนแต่ว่าส่วนตัวแล้วว่าเราเป็นคนกินแล้วเราไม่จิ้มอยู่แล้วนะคะก็จะกินแบบเปล่าๆอย่างนี้เลยเพราะว่าตัวน้ำซุปของเขาอะทุกคน
นี่ต้อง
ดูสิมันมีความข้นอยู่แล้วอะ ดูตับดูตับทุกคน หมู
นี่พระเอกเลยหมูฉันพูดเลยว่าพระเอก
บ้านๆนะ สัตว์เลยคือมันนุ่มมากรสชาติเลยที่นั่งรถมารสชาตินี้เลยปลาหมึกและหมูและผัก
เออคนๆหน่อย
นี่ดูความแบบ
อื
เนี่ย
ม
เด็ดสลติมากแค่นี้ไม่พอค่ะเดี๋ยวต้องสั่งซีฟู้ดมาลงหน่อยอันนี้กุ้งนี่กุ้ง
หอมว่ะ
หอมมาก
คืออยากแบบอยากให้ส่งกลิ่นจริงๆอะ
จริงคือตอนนี้อยากให้คนที่ดูแบบได้รับกลิ่นมาคือกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบต้องไม่เคยเจอน้ำซุปจิ้มจุ่มที่เป็นแบบเนี้ยพี่แม็กว่าไหมขนาดเราเองเราไม่เคยเจอเลยยิ่งกรุงเทพยิ่งหาแบบนี้ไม่ได้เลยค่ะทุกคนอย่างเงี้ยอร่อยมากขนาดผักที่มันจืดอะลวกในน้ำเนี่ยแค่แป๊บเดียวอะ
คำพูดเนี้ยรำคาญมากเลย จริง ถูกต้อง เออ
ผักมีรสชาติเลย อร่อยมาก
อุ้ยอุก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 นี่ดูน้ำอุกอุก อุกอุก ของจริง
ไม่พอค่ะ
มาเพิ่มเติมไหมแค
เพิ่มเติมค่ะ
อุ้ยต้องสั่งใหม่แล้วล่ะ
สั่งมาอยู่แล้วพี่สาว โอ้โหตุยตุยเลยสั่งข้าวมาแล้วค่ะล่าสุดคุณแม่ดิฉันจอยมากวันนี้ทุกคนตัดมาที่ยายนะคะคนที่เกินฝันว่าจะมาตอนดึกกับเรานะคะวันนี้ยายกูตุยตุยตุยยายอร่อยไหมคะ เป็นไงเนี่ยเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยสิอร่อยขนาดไหนคะ
อร่อยจนชามหก
<laughs> อ่ะตัวการนะครับเป็นไงบ้างพี่แมนรอบนี้
Juepak
เนาะย้อนกลับไปครั้งแรกที่เคยพาพี่แมนมากินอ่ะจำได้ไหมว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง
มือน้ำซุปอะมันตะการตาเว้ยอันดับแรกอันดับสองฉันเคยฝันน้ำจิ้มแบบเนี้ยมานานแล้ว
เออ แจ่ว
เออแจวเอามาโซะใส่แบบตัวจิ้มจุ่มอร่อยมาก
แจ่วบ้านๆแบบนี้เลย เออ
แล้วอย่างต่อไป
ของเคียงอีหมูเคียเนี่ยที่สุดเลยทุกคนอีหมูเนี่ยคือที่สุดเลย
ใช่ คือปกติพูดแล้วว่าสั่งประมาณ3-4จานต่อรอบเมื่อกี้สั่งหนึ่งจานไหมครับบอกว่าจานเดียวพอลูกวันนี้
เออ <laughs> แล้วเสน่ห์ของร้านกระดังงานะคือการเติมถ่านทุกคนคือถ้าพนักงานเห็นว่าหม้อไม่ร้อนเมื่อไหร่ปุ๊บชีชาเข้ามาชาร์จเลยนี่เลิศที่สุดด้วยความที่จอยไม่รู้จบนะคะวันนี้ก็นี่สั่งเป็นปลาหมึกแยกแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะเขามีขายเป็นแบบเป็นจานด้วยนะนอกจากปลาหมึกนะคะก็ยังมีกุ้งด้วยค่ะทุกคนส่วนผักต่างๆนะคะเราก็สามารถขอได้แบบไม่อั้นนะคะขอย้ำว่าไม่อั้นเลยค่ะทุกคน ดูสิไฟมาแล้วนะคะเอาละค่ะเซตใหม่เริ่ม
เลิศ
เน้นๆค่ะ
อ่า
ดูสิทุกคน
ดูกุ้ง
นี่เซตที่5เซตที่6แล้วทุกคนปลาหมึกนะคะ บอกให้นะน้ำยิ่งงวดยิ่งรสชาติเข้มข้นอร่อยมากหลังจากหม้อ2หม้อ3ทุกคนค่ะรสชาติก็ยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมอร่อยมากนี่ตับ ร้อนๆเลยค่ะ
แต่ที่สังเกตมามันไม่กินค่อยกินน้ำจิ้มเลยเนาะ
ไม่จิ้มเลย
น้ำซุปเขามีรสชาติจริงๆเนาะ
ไม่ต้องจิ้มอร่อยเลยเนี่ย
มึงว่าต่างชาติมากินอ่ะอย่างเช่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาจะว้าวปะ
ว้าวนี่คนไทยยังว้าวเนี่ย
มันว้าวเนาะ
รสชาตินี่โอท็อปมากอีดอก
เดี๋ยวกูจะไปถามเจ้าของร้านเปิดแฟรนไชส์ไหม
ย้ายเหรอ ใครที่แบบเป็นไอนะกินแล้วคล่องคอเลย
เออคล่องคอ
คือร้านน่ะมันจะอยู่ตรงคลอง 6ทุกคนตอนมาครั้งแรกคือพี่มิกเฉลิมศรีเขาพามาสมัยแบบ 3-4 ปีที่ทำหิ้วหวีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามว่าแถวนี้คือแถวไหนนะไม่รู้รู้แค่ว่ามันไกลมากไกลสุดๆทุกคนไม่คิดว่าแบบอีกนิดเดียวคือมันจะนครนายกแล้วว่ะทุกคนเนี่ยอันนี้ก็เป็นลักษณะซอยคลอง 6นะคะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นท้ายซอยแล้วถ้าเป็นหน้าปากซอยโซนนู้นเนี่ย โซนตรงนั้นนะคือเวอร์มากทุกคนเพราะว่ามันจะมีแบบร้านอาหารเยอะแยะมากมายมีวัดสันปิดดึกมีแต่อะไรอย่างเงี้ยเยอะไปหมดเลยแถวหน้าปากซอยคือแบบของกินแบบจุกๆ feel ห้วยขวางในกรุงเทพทุกคนซึ่งร้านกระดังงานะคะถ้าใครอยากมานะ search ครัวกระดังงาตามนี้เลยนะคะแบบมันก็จะพามาได้เลยค่ะทุกคนนี่ร้านก็หน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคนเป็นร้านแบบบ้านๆ
กินเยอะอ้วนจะตายห่าอยู่ยัง กินอยู่นั่นแหละดึกดึกดื่นดื่นก็ยังมาไกลก็ไกลจะกินใกล้ๆบ้านก็ไม่กินก็มากินถึงนี่ค่ารถก็แพงค่ากินก็แพง